ตอนที่ 78 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
พินพิมานตอบกลับว่าผู้ที่มีลักษณะเป็นคนเห็นแก่ตัวนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นผู้ที่คำนึงหรือให้ความสำคัญแต่ความต้องการของตัวเองให้น้ำหนักไปกับความสุขที่ตนจะได้รับเท่านั้นโดยไม่สนใจว่าสิ่งนี้จะก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนของผู้อื่นเลยใครจะเดือดร้อนวุ่นวายเสียหายใดๆก็ช่างขอให้ตัวเขามีความสุขความพึงพอใจเท่านั้นเป็นพอ ในทางกลับกันผู้ที่มีลักษณะเสียสละนั้นคือบุคคลที่คิดคำนึงความสุขของผู้อื่นเป็นที่ตั้งยิ่งเป็นคนที่ตนรักใคร่ด้วยแล้วหากสิ่งใดเป็นความสุขของคนที่เขารักใคร่บูชาแล้วละก็ผู้นั้นก็ ยอมที่จะเสียสละความสุขส่วนตัวของเขาให้ได้ต่อให้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพียงให้คนรักได้มีความสุขก็ยอมเสียสละโดยไม่ลังเลสาวิตรีกล่าวเสริมขึ้นว่าช่างหาคนแบบนี้ได้ยากยิ่งนักพินพิมานกล่าวว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆในตอนนั้นเองท่านภูสะนะได้เดินเข้ามาและนั่งลงร่วมวงสนทนาด้วยพินพิมานจึงเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าพวกเธอกำลังสนทนาเรื่องใดกันอยู่จากนั้นท่านภูสะนะก็กล่าวขึ้นว่า ถ้ามองในแง่ของปรัชญาที่เพี้ยนสักหน่อยคนที่เสียสละนั่นเองก็เป็นคนเห็นแก่ตัวเช่นกันพินพิมานทำหน้าสงสัยก่อนที่จะเอ่ยถามขึ้นว่าทำไมถึง เป็นเช่นนั้นล่ะค่ะภูสนะกล่าวตอบว่าที่คนผู้นั้นทำเช่นนั้นก็เพราะเป็นความพอใจของเขาหากเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจเขารู้สึกว่าไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำรวมความว่าทั้งการกระทำของคนคนหนึ่งที่คนทั้งหลายมองเห็นว่าเป็นความเห็นแก่ตัวและการกระทำของอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความเสียสละก็เป็นความเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพราะทั้งคู่ต่างก็แสวงหาความพอใจให้แก่ตัวเองเพียงแค่ต่างกันในสิ่งที่ให้เกิดความพอใจเท่านั้นรัศมีกล่าวขัดขึ้นมาว่า ลูกฟังแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจคำพูดเมื่อสักครู่เลยค่ะ คุณ พ่อช่วยยกตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังหน่อยสิคะภูสนะกล่าวพึมพำเบาๆว่า ยกตัวอย่างเอาละจะเป็นอะไรไปตัวอย่างย่อมมีมากมายนักสมมติว่าพ่อนั้นมีลูกอยู่ด้วยกันสองคนและพ่อได้ให้เงินไปคนละเท่าๆกันเวลาผ่านไปวันหนึ่งลูกคนหนึ่งนำเงินทั้งหมดไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาสวมใส่ในขณะอีกคนหนึ่งเอาเงินทั้งหมดไปซื้อผ้าจีวรเพื่อนำมาถวายพระลูกว่าคนไหนเห็นแก่ตัวกันละรัศมีตอบกลับว่า คนแรกเห็นแก่ตัวคนที่สองนั้นเป็นคนเสียสละภูสนะพยักหน้าก่อนกล่าวว่าโดยทั่วๆไปแล้วเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ในส่วนลึกแล้วลูกสองคนก็ เห็นแก่ตัวเหมือนเหมือนกันเพราะทั้งคู่ทำไปด้วยความพอใจของตัวเองและความสุขส่วนตัวข้อแตกต่างมีเพียงว่าคนแรกรู้สึกมีความสุขเพราะซื้อเสื้อผ้ามาสวมใส่ในขณะที่คนหลังรู้สึกเป็นสุขเพราะได้ซื้อเสื้อผ้ามาสวมใส่คนหลังรู้สึกเป็นสุขเพราะได้ซื้อผ้าจีวรเพื่อนำมาถวายพระเท่านั้นพิมพิมานกล่าวถามว่า ตกลงไม่มีคนเสียสละในโลกใบนี้เช่นนั้นหรือท่านภูสนะกล่าวไปยิ้มไปว่าก็บอกก่อนหน้านี้แล้วไงว่าเป็นปรัชญาที่เพี้ยนเพี้ยนสักหน่อยตามเรื่องของคนชอบคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจากนั้นท่านภูสนะก็หัวเราะขึ้นมาก่อนที่ทุกคนจะ หัวเราะตามกันออกมาเวลาผ่านไปครู่หนึ่งท่านภูสนะกล่าวต่อว่าเอาละคราวนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของความรักการที่เรารักใครสักคนหนึ่งนั้นก็เป็นเพราะคนคนนั้นให้ความพึงพอใจแก่เราทำให้เรามีความสุขเราจึงได้เกิดความรักขึ้นมา สิ่งนี้เข้าข่ายความเห็นแก่ตัวอีกหากเขาเลิกทำความพึงพอใจให้แก่เราแต่กลับทำแต่สิ่งที่เรารู้สึกเบื่อหน่ายเราคงจะรักเขาอยู่อย่างดูดดื่มหรือไม่มองในแง่นี้จะเห็นว่าไม่ว่าความรักอย่างไหนล้วนเป็นความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นพินพิมานกล่าวถามต่อว่า แล้วที่พูดมาทั้งหมดจากนี้เป็นปรัชญาที่ เพี้ยนเพี้ยนอีกหรือเปล่าท่านภูสนะกล่าวว่าเพี้ยนเพี้ยนอย่างนั้นหรือพินพิมานกล่าวว่างั้นสิ่งที่ถูกเป็นอย่างไรท่านภูสนะกล่าวตอบว่าที่ถูกต้องนั้นเธอเองก็ได้กล่าวออกมาเองแล้วยังไงล่ะความเห็นแก่ตัวมุ่งแต่ความสุขของตัวเองโดยไม่คำนึงถึงหัวใจคนอื่นส่วนความเสียสละคือการมุ่งแต่ความสุขของผู้อื่นเป็นที่ตั้งความสุขของผู้อื่นนั้นอาจจะเป็นความสุขของตัวเองก็ได้และตรงตามกฎแห่งความจริงคือผู้ที่ให้ความสุขแก่ผู้อื่นความสุขนั้นย่อมยกย้อนกลับมาหาตัวเองผู้ที่ให้ทุกข์แก่ผู้อื่นความทุกข์ก็ต้องจะกลับไปหาเขาอีก เหมือนกันหลังจากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปต่อมาเวลาก็ผ่านไปหลายวันพินพิมานก็ตัดสินใจกำหนดวันที่จะเดินทางกลับไปยังเมืองสาวัตถีหลังจากที่เธอได้เล่าให้กับนคราฟังไปก่อนหน้านี้แล้วว่าท่านภูสนะนั้นถือเป็นญาติกันกับเธอแม้จะไม่ได้ใกล้ชิดกันแต่ก็พอจะนับถือกันเป็นญาติได้เพราะปู่ของท่านภูสนะนั้นเป็นพี่ของยายของเธอ ส่วนบิดาของท่านภูสนะกับมารดาของพินพิมานจึงเป็นลูกเรียงพี่น้องกันและเมื่อเป็นดังนี้นคราและรัศมีจึงถือได้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแม้จะนับแล้วห่างกันไปถึง4ช่วงลำดับญาติแต่ก็ยังนับ ได้ว่าเป็นญาติห่างๆกันจริงๆพินพิมานกล่าวต่ออีกว่าในสมัยอดีตที่พ่อกับแม่มีความรักต่อกันนั้นญาติทางฝ่ายของแม่ตั้งท่ารังเกียจที่พ่อขอลูกนั้นเป็นคนไม่มีฐานะที่ดีเข้าขั้นยากจนจึงปรารถนาไม่ต้องการที่จะให้แม่ได้แต่งงานกันกับพ่อของลูกแต่ตอนนั้นแม่ได้มั่นใจแล้วว่าหากชายคนนั้นไม่ใช่พ่อของลูกแม่ก็จะตัดสินใจที่จะไม่แต่งงานกับใครอีกแล้วเพราะแม้ว่าพ่อของลูกจะมีฐานะยากจนแต่เขาก็มีนิสัยที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความอดทนซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้ได้ถ่ายทอดมายังลูกของแม่ทุกคนการตัดสินใจของแม่ในครั้ง นั้นไม่ได้ทำให้แม่รู้สึกผิดหวังตั้งแต่แม่แต่งงานกันกับพ่อของลูกมาเราไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งระหองระแหงอะไรกันเลยเราทั้งสองคนครองชีวิตคู่กันมาด้วยความเห็นอกเห็นใจกันลูกคงจะได้รับรู้ด้วยตนเองแล้วว่าตั้งแต่ลูกจำความได้จนมาบัดนี้ได้เติบโตจนมาเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วมาเรียนที่กรุงราชคฤห์แห่งนี้